สวัสดีครับ นี่เป็นพระเลี่ยง กรุวัดดอยตินะครับ นี่ ดูคราบกรุ นะฮะดูฮะ เอกลักษณ์ของเขา ขาวๆแดงๆ ฟ้าๆครับ ช้าง ช่องของ ร่องจะ เล็กกว่านะครับนิดๆหน่อยๆกว่าประตูลี้ครับ ดอนแก้วนี่พิมพ์ของประตูลี้นะครับ นี่ ช่อง หูช้าง จะไม่เท่ากันนะ คนละพิมพ์กันนะฮะตรงนี้ ของประตูลี้นี่ เป็นเนื้อของดอนแก้วนะครับ นี่องค์นี้ของดอนแก้วแต่พิมพ์ ออกประตูลี้ด้วยนะครับพิมพ์นี้ ร่องหูของช้าง นี่ครับ นี่ดอยติจะแคบนะฮะ นี่นะฮะ ฐานเขาจะแคบกว่า ฐานเขาจะแคบกว่าดอนแก้ว ดอนแก้วก็มีพิมพ์นี้เหมือนกันนะครับดอยติเนี่ย เซียนพระส่วนใหญ่เขาก็ตีเข้าดอนแก้วหมดนะฮะ เพราะว่าจะได้มีราคาแพงเท่ากัน ดูหลังครับ เส้นตรงนี้ครับ ใต้ขา เห็นไหมครับนี่ไงสองขีดนี่ครับ สองขีดนี่เลยเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นเส้นอะไรเส้นกำไลขาเหรอ นี่ครับ เส้นที่เก็บคู่ตรงนี้ นี่ มีวิ่งลงมาข้างล่างนี้ด้วยนะฮะ ดูคราบกรุ ช้างเขา นี่สำคัญตรงนี้ พิมพ์จะเหมือนกันก็เพราะว่า มี เหมือนอวัยวะเพศอะ มันทำเลยครับเนี่ย นี่เส้นแตกจากนี้รักแร้นี่ครับ เส้นแตกพาลงมา ปื๊ดที่แขน แล้วก็ปื๊ดลงมา ตรงนี้ตรงนี้นี่ สาวกครับ เศรษฐีตรงนี้เหมือนจะมีหมวก ต้องมีนะครับพิมพ์มัน เนี่ยครับข้างหลังอะ แล้วขูดแบบเนี้ย นี่ครับ เหมือนเศรษฐีใส่ชีโบนะฮะ ดูเนื้อครับ ดูเนื้อครับ หูครับใบหู เป็นร่องนะฮะ ดูเลยครับ เป็นใบเลย ข้างหนึ่งก็เป็นใบเลย เห็นไหมครับเห็นเป็นร่องนะ เนี่ยครับดูมุมนี้ก็เห็นอยู่ ดูที่หน้าฐานนะ เขาจะแคบ กว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ มันจะแคบกว่า ไอ้ดอนแก้ว ดอนแก้วก็จะกว้างกว่า ดูแค่นี้ครับแยกกรุนะ แต่ก็พิมพ์เดียวกันกับดอนแก้วนะฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ของปัตุลี นะฮะ เขาจะมีคราบฝ้า พระเลี่ยง ดูหู เป็นร่องทั้งสองข้าง คมคม เนี่ย นานๆทีจะเจอครับพิมพ์ได้ติ แต่ก็เล่นหากันไม่แพงนะ นี่ครับ บันทึกไว้ ไม่ได้หาเจอกันบ่อยๆนะครับ ไม่ได้มีโอกาสจะได้จับทีเดียวทั้งสององค์แบบนี้ฮะ มานานทีเจอพระเลี่ยงแท้ๆ สมบูรณ์แบบนี้หายาก ปกติจะหักปลายแบบนี้หมดนะครับ หลักแสนครับ หักก็หลักหมื่นอยู่นะฮะเนี่ย นี่ก็หลักแสนนี่ก็หลักหมื่น นี่ครับข้างหลัง หลังจะเป็นคลื่น โดยติ นะฮะ จะเป็นคลื่น เนื้อเขาเหมือน เม็ดตากุ้งเหมือนพลบนะฮะ ฝ้าขาวๆสีน้ำตาลคราบกรุ อันนี้ก็คราบหินปูนเพราะเนื้อเขาแดงเนาะ เนื้อจะ คลึงๆสวยๆหน่อยอันนี้คลึงสวย สีแดงแดงฉ่ำๆเลย ของจริงแดงเลือดหมูปี๊ดๆเลยนะฮะ สีถีพิมพ์นี้จะไม่เหมือนกัน นะครับ นี่สีถีตัวนี้ ชุดนี้ที่ผมบอก นี่ <laughs> เหมือนมันมีจูครับ นิดหน่อยตรงเนี้ย คาดเอวครับ แต่พิมพ์นี้เส้นในซอกแขนจะไม่มีนะครับ ไม่เหมือนพิมพ์นี้ พิมพ์นี้มีเส้นในซอกแขน นี่เห็นไหมครับ ดูนะครับองค์พระกับซอกแขนไม่เท่ากันนะ เนี่ย พิมพ์นี้มีซอกแขนเส้นแตกลงมานี่ หาสีถีตัวนี้ แล้วก็จูนไม่เหมือนกัน นี่ แล้วส่วนนี้ไม่มีซอกแขน นะครับนี่ แล้วจูมี ตัวนี้ นี่ โอเค บันทึกไว้เป็นความทรงจำครับผม พระเลี่ยง กุดอนแก้ว เมื่อก่อนพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ของดอนแก้วนิยมนะครับ แต่พิมพ์นี้มันก็มีมาด้วยเขาก็เลย ตีเท่าๆกัน ยกเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ของประตูลีมีเยอะ ประตูลีมีสองแบบนะครับ มีพิมพ์นี้กับพิมพ์บัว เม็ด กับบัวเหลี่ยม อันนี้เป็นพิมพ์บัวเหลี่ยมของประตูลีนะครับพิมพ์นี้ นี่ ใช้ดูได้ครับใช้ดูประตูลีได้พิมพ์เดียวกันกับประตูลีครับพิมพ์นี้ นานๆที นี่ครับเกี่ยวเชือก อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวเชือกนะครับ เสาข้างหู วับวับพอละ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก็พอนะครับกับพระเลี่ยง ดอนแก้ว นี่พิมพ์เดียวกับ วัดประตูลี้ พระเลี่ยง ส่วนอันนี้เป็นพิมพ์เดียวกับวัดดอนแก้ว แต่ออกกรุที่ ดอยตินะครับเพราะหน้าฐาน แคบกว่า ดอนแก้วนะครับนี่ดอนแก้วจะ หน้าฐาน กว้าง กว่า ดอยตินิดนึงแล้วก็หลังก็ ไม่เหมือนกันเนี่ยดอยติก็จะเป็นหลังคลื่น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  ดอนแก้วหลังก็จะ ปาดปาดคลึงคลึง สวยๆเนี่ยเรียบเรียบสวยๆเนี่ยครับ การแยกกลุ่ม บันทึกไว้ความทรงจำเป็นความทรงจำไหมครับ วันนี้ขอสวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับดอนแก้วกับดอยติครับ